You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
เออเออเออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมกับผม L T เจ็ด Gaming ครับผมกับเกม Growtopia นะครับผม วันนี้นะครับผมรู้สึกขี้เกียจมากเลยนะครับผมอยากได้ World Lock เร็วๆนี่ครับผมอยากได้ Diamond Lock แล้วนะครับ อ่ะก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาขาย seed Bountiful Lattice Fence กันนะครับผมอ่านะครับ ก็จะเป็นอ่า root farm เลยใช่ไหมครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับสำหรับใครไม่ get นะครับอ่าเป็นมาเล่นอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการฟาร์มมันเป็นแบบระยะเวลานานแล้วนะ จนมันแบบมีเยอะนะครับผมอ่าโอเค ซึ่งจำนวนที่ผมจะมาขายกันนะครับผม นั่นก็คือ สองพันสองร้อย seed นะครับผมเออนะครับผมก็ seed หนึ่งก็ประมาณแปด แปดทับอ๋อไม่ใช่ดิ seed หนึ่งก็ประมาณสองร้อยทับแปด World Lock อะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหก็สุดยอดเลยนะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟอ่าสดีวาหนึ่งเลยแล้วกันโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าโวของผมเลยนะครับสดีวาเนี่ยอ่ะตรงข้างบนของผมนี่ยังไม่ได้ฮาเวดเลยนะครับผมอ่ะนี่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 นะครับเพียบเลยนี่ครับผมโอ้โหอ่ะก็ผมก็ได้ทำการคำนวณไว้ตรงป้ายตรงนี้นะครับผมมีอยู่ สองพันสองร้อย seed นี่ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเช็คไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่ามีเท่าไหร่เดี๋ยวเราเตรียมไปด้วยนะอ่าโอเคเพื่อไปขายนะครับนะครับโอเคน่าจะ buy soul นะครับหรือเปล่าวะผมไม่ได้เข้านานจะไม่ค่อยได้อ่าถูกแล้วนะครับผม buy soul อ่าโอเคนะครับก็ให้ทุกคนมาโว buy soul นะครับเพื่อที่จะขายอ่าพวกอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะงั้นผมก็ขายไปมันมันจะมีใครซื้อ Lattice Fence บอกวะบอกไปนะครับว่าขายขายอ่าเฟสสองร้อยทับทับเอาเอาเก้าไปเลยละอันอ่ะเอาเก้าไปเลยนะครับดูดิมีใครซื้อเปล่า
No.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขายเสร็จไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า World Lock ที่ผมได้ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับโอโอเค ฟืบโอ้โห ได้ ร้อยสามสิบสาม World Lock นะครับผม <laughs> ที่จริงมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับผมมี World Lock อยู่ประมาณ สามสิบ กว่า World Lock นะครับ ตอนตอนแรกนะครับผม อ่ะ ก็ตอนนี้ผมก็มีอยู่ ร้อยสามสิบสาม World Lock เลยนี่ครับผม โอ้โหนะครับ ถือว่าได้กำไรเนี่ยประมาณหนึ่ง Diamond Lock เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย World Lock เลยนะครับผม ก็สำหรับที่ผมนับนะครับ ผมก็จะขึ้นไว้ตรงทางด้านซ้ายนะครับ เป็น World Lock คันนะครับผมว่าผมได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ในรอบสุดท้ายนี่ผมขายแปด World Lock เพราะว่า คือมันผมก็อยากรีบรีบทำให้คลิปมันเสร็จนะครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมผมก็มา เอ่อ ผมก็มาขายแค่นี้นะครับผมอ่ะก็ซึ่ง ที่ผมขายไปนะครับผมก็จะเอาไปซื้อ laser grid แล้วก็มาฟาร์มนะครับอ่ะก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ